แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคาดหวังอะไรได้บ้างจากการเข้ามาของไมเคิลคาริกเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อย่างที่เราได้ยินข่าวกันมาแล้วนะฮะว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับกำลังจะได้กุนซือรักษาการคนใหม่นะฮะที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนของดาร์เรนเฟลตเชอร์ในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสข่าวเนี่ยนะครับมันก็เทไปที่ไมเคิลคาริกแล้วนะครับก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วนะนับจากนี้ไปนะครับน่าจะเป็นท่านปลัดนี่แหละนะครับที่จะมาเป็นกุนซือรักษาการในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับก็มันไม่ใช่เรื่องราวอะไรใหม่นะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าคาริกก็เคยทำหน้าที่ตรงนี้มาแล้ว 3 เกมนะครับในช่วงที่โอเลกุนาโซชาเนี่ยโดนปลดออกจากตำแหน่งไปนะครับก็ เป็นเวลา 3 เกมแล้วครับที่ก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าในระยะเวลานั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะยังวัดอะไรไม่ได้นะกับเรื่องของขีดความสามารถที่ไมเคิลคาริกจะทำกับแมนยูไนเต็ดในช่วงระยะยาวมากกว่าเดิมในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้นะครับทีนี้เนี่ยเราลองมาพิจารณากันดูนะครับว่าสิ่งที่ไมเคิลคาริกจะนำมาเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรบ้าง นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องย้อนไปดูเขาเรียกว่าเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแมนยูไนเต็ดเนี่ยถึงเลือกไมเคิลคาริกนะครับแทนที่จะเป็นโอเลกุนนาโซชาซึ่งก็เคยทำหน้าที่ตรงนี้มาก่อนแล้วตอนที่ปลดมูรินโญ่ออกจากตำแหน่งไปนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะหลักใหญ่ใจความผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ การจัดการหลังบ้านนะครับที่ทางอีออสเขามองว่าถ้าเอาคาริกเข้ามาแล้วเนี่ยความวุ่นวายมันจะน้อยกว่าโซชา ตรงที่ว่าโซชาเนี่ยนะครับเขามีเงื่อนไขหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขาจะเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องเอาทีมงานสตาฟของตัวเองเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับในขณะที่ไมเคิลคาริกเองเนี่ยนะครับไม่ได้มีข้อเรียกร้องอะไรตรงนี้มากมายนักเต็มที่ก็คือเอาเข้ามาแค่โจนาธานวูดเกต นะครับซึ่งโจนาธานวูดเกตเนี่ยเขาเป็นมือขวาของคาริกอยู่แล้วตอนที่เขาทำงานอยู่กับมิดเดิลสโบนะก็เป็นอดีตปากันหลังที่เราเคยคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับก็น่าจะเป็นสตาฟเพียงคนเดียวที่คาริกจะเอาเข้ามาแต่ของโซชาเนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไขตรงที่ว่าจะเอาทีมงานของตัวเองเข้ามาและอาจจะต้องทำให้ฝั่งของผู้บริหารแมนยูไนเต็ดเนี่ยใช้งบประมาณตรงนี้ เยอะมากเกินนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือเงื่อนไขของคาริกนะครับที่เขาบอกว่า เขาเนี่ย ไม่ได้มีโครงการที่จะทำแมนยูไนเต็ดในระยะยาวคือเข้ามาตอนนี้เนี่ยขอแค่มาช่วยทีมมาประคับประคองทีมให้จบซีซั่นได้สูงที่สุดเท่านั้นนะครับในขณะที่โซชาเองเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า แอบจะหวังรับงานนี้ในระยะยาวอยู่เหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดูจะไม่โอเคนะเพราะว่าเขาวางเอาไว้แล้วว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะฮะจะไปตามหากุนซือที่จะทำงานระยะยาวคนใหม่เข้ามานะครับเพราะว่าถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยมันจะมี choice ที่มากกว่านะครับเพราะตอนนี้ ก็น่าจะมีกุนซือหลายคนแหละที่อยู่ในสเปคของแมนยูนะแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเอามาได้เลยณเวลาปัจจุบันเขาก็อาจจะไม่อยากจะซ้ำรอยกับเรื่องราวของรูเบน อโมริมนะที่ไปบีบเขาออกมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนและสุดท้ายก็ต้องมาแยกทางกันไปแบบที่เราเห็นกันในตอนนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันเรื่องของการทำบอลของไมเคิลคาริกกันหน่อยนะครับคาริกเนี่ยตอนที่คุมแมนยูไนเต็ด3นัดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเจอกับทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเจอกับบียาร์เรอัลนะครับเจอกับเชลซีแล้วก็อาร์เซนอล ซึ่งเขาพาทีมชนะ 2 เสมอ 1 นะฮะถ้าเรามองกันในผลการแข่งขันเนี่ยถือว่าคาริกทำได้ดีมากๆเลยครับสำหรับการคุมทีมแมนเชสเตอร์แต่ว่านั่นน่ะคือระยะสั้นนะครับและทีนี้เราไปมองกันที่การคุมทีมเต็มตัวของเขาครั้งแรกกับมิดเดิลสโบเนี่ยนะฮะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าเกิดเราเทียบกับการที่ว่ามันเป็นประสบการณ์การคุมทีมเต็มตัวครั้งแรกของคาริกนะผมคิดว่าน่าประทับใจนะฮะ คืออย่างแรกเลยนะครับคือคาริกเป็นบอลที่ มีรูปทรงเกมที่ชัดเจนคือเป็นฟุตบอลบุกเดินหน้าลุยนะฮะเป็นบอลที่ อาจจะไม่ต้อง อาศัยจังหวะฟุตบอลการต่อบอลร้อยจังหวะแล้วก็เข้าทำประตูอะไรเงี้ยนะครับแต่อาจจะมีบ้างในการเล่นบอลเท้าสู่เท้า แล้วแต่คุณภาพของคู่ต่อสู้นะครับซึ่งเขาก็เคยทำให้เห็นแล้วที่มิดเดิลสโบเอาง่ายๆว่าฟุตบอลของคาริกอ่ะมันไม่ได้มีรูปแบบเดียวมันสามารถปรับเปลี่ยนได้คุณจะเล่นเป็นบอล direct ก็ได้หรือว่าคุณจะเล่นเป็นบอลเท้าต่อเท้าต่อเท้าสู่เท้าต่อบอลเข้าไปยิงประตูอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ปัญหาของคาริกนะตอนที่ทำให้เขาต้องออกจากมิดเดิลสโบรนะฮะก็คือ เขาไม่ได้ผลงานที่ต้องการนั่นก็คือการที่พาตัวเองเนี่ยกลับขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเขาเคยทำทีมไปได้เพลย์ออฟนะแต่ว่า2ปีหลังเนี่ยอันดับมันไปไม่ถึงนะครับก็เลยทำให้เขาโดนวัดค่า KPI มาตรฐานเขาเรียกว่าผลลัพธ์ของการทำงานจากฝ่ายบริหารของโบโร่นะครับก็เลยไม่ได้ไปต่อกันนะครับถามว่ารูปทรงเกมมันดีอยู่แล้วครับแต่ว่า ช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการเลยทำให้ไปไม่ถึงเพลย์ออฟนะครับแต่ส่วนหนึ่งอ่ะ เราต้องมองไปถึงจุดที่โบโร่เนี่ยนะครับเขาเป็นสโมสรที่ ขายนักเตะเยอะนะปล่อยนักเตะตัวหลักของคาริกเนี่ยออกไปเพียบเลยนะครับมันก็ทำให้การที่คุณจะสานต่อโปรเจกต์จากซีซั่นก่อนหน้านี้เคยทำได้ดีมาแล้วคุณก็ปล่อยนักเตะออกไปแบบเนี้ย กุนซือก็พยายามเต็มที่เลยครับแต่ว่าเมื่อ เขาเรียกว่าการทำงานนะมันไม่สอดสัมพันธ์กันฝ่ายหนึ่งก็อยากจะต่อยอดอีกฝ่ายหนึ่งก็อยากจะขายนักเตะเพื่อเอาเงินอะไรเงี้ยนะครับมันก็ ไปต่อยอดไม่ได้ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ทีนี้นะฮะ จะบอกว่าไมเคิลคาริกเนี่ยนะครับวิธีการทำงานเรื่องรูปทรงบอลแรงต่างเนี่ยมันน่าสนใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการ เล่นในแชมเปี้ยนชิพกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาตรฐานมันแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันอีกทีว่าเขาจะสามารถปรับจูนตรงนี้ได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อดีของคาริกเลยก็คือรูปทรงเกมเนี่ยผมว่ามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับสำหรับไมเคิลคาริกแล้วเขาเป็นคนที่รับมือกับสื่อได้ดีนะ นะฮะและเป็นที่ยอมรับของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆคนด้วยบรูโน่ แฟร์นันด์ก็เคยให้สัมภาษณ์ ชื่นชมคาริกนะว่าก็เป็นโค้ชคนหนึ่งที่ดีมากๆนะครับเท่าที่เขาเคยร่วมงานมาและที่สำคัญนะฮะที่ผ่านมาผมคิดว่าคาริกก็สามารถ ยกระดับฟอร์มการเล่นของนักเตะหลายๆคนได้นะครับโดยเฉพาะกับตำแหน่งที่เขาเคยเล่นนั่นก็คือมิดฟิลด์นั่นเองนะฮะ ถ้าเพื่อนจำมาได้นะครับยุคก่อนหน้านี้เนี่ยคาริกเคยทำงานกับเฟร็ดนะฮะเฟร็ดเนี่ยตอนอยู่แรกๆกับแมนยูไนเต็ดนี่คือตัวตลกแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับแต่พอได้ทำงานกับคาริกเนี่ยผมว่าฝีเท้าเขาก็ดูยกระดับขึ้นมามันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากแต่ว่าความมั่นใจวิธีการเล่นแรงต่างเนี่ยตอนที่ทำงานกับคาริกผมว่าเขาดูโอเคขึ้นนะครับและล่าสุดที่เราเห็นได้ชัดนะฮะตอนที่ไปทำมิดเดิลสโบว์เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินชื่อของเฮเดนแฮกนี่นะฮะเฮเดนแฮกนี่เนี่ยมิดฟิลด์ของมิดเดิลสโบว์ที่เป็นข่าวกับทีมใหญ่หลายๆทีมนะครับรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็คือได้รับอานิสงส์จากการเข้ามาของไมเคิลคาริกนี่แหละคาริกเป็นคนให้เขา ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวนะครับแล้วก็ได้เป็นแกนหลักจนทุกวันนี้เป็นกับตันทีมของมิดเดิลสโบว์นะ นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มองออกแหละว่าคนไหนมีแววและสามารถต่อยอด ไปได้นะครับนั่นคือการปั้นเฮเดนแฮกนี่นะครับนี่คืออีกความสามารถของไมเคิลคาริกแล้วกันนะครับที่เขาสามารถ เอามาใช้กับเส้นทางอาชีพโค้ชของเขานะครับอ่ะก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันก็น่าสนใจพอสมควรนะกับรายของไมเคิลคาริกก็คงมันก็จะบอกว่าเขาเป็นโค้ชตัวท็อปหรืออะไรต่างๆมันก็คงจะไม่ใช่นะมันเป็นการแก้ไขสถานการณ์ไปก่อนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะก็ น่าสนใจเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับปีศาจแดงในมือของไมเคิลคาริกครับแล้วเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกับ choice นี้ฮะลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ